ไปที่จังหวัดภูเก็ตครับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตออกประกาศเตือนชาวประมงให้ระมัดระวังการเดินเรือในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคมนี้นะครับโดยจากประกาศสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตฉบับที่ 12/2566 เรื่องให้ระมัดระวังการเดินเรือเนื่องด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศว่าในช่วงวันที่ 8 ถึง 14 พฤษภาคมนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนคาดว่าจะเคลื่อนผ่านอ่าวเบงกอลตอนล่างและทะเลอันดามันตอนบนหลังจากนั้นจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเมียนมาส่งผลให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้ช่วงวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคมนี้ประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ
ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันค่ะก็มีกำลังแรงขึ้นค่ะโดยทะเลอันดามันตอนบนนะก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะด้านข้องทะเลอันดามันตอนล่างค่ะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรตรงในฝนฟ้าคะนองก็สูงมากกว่า 2 เมตรก็ยังมีการเน้นย้ำและให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กค่ะบริเวณของทะเลอันดามันตอนบนค่ะตอนนี้ต้องบอกว่างดออกจากฝั่งในช่วงของวันและเวลาดังกล่าวไปก่อนนะคะทางนี้ก็ขอให้นายเรือและก็ผู้ควบคุมเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะเรือเล็กบริเวณเข้าทะเลในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตที่มีขนาดความยาวเรือน้อยกว่า 13 เมตรห้ามออกจากฝั่งนะคะไปยังทะเลเปิดในช่วงของวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคมนอกจากนี้ค่ะให้ผู้ควบคุมเรือทุกลำตรวจสอบความพร้อมของตัวเรือเครื่องยนต์เรือพร้อมจัดเตรียมเครื่องมือและก็อุปกรณ์ความปลอดภัยประจำเรือนะคะอุปกรณ์ช่วยชีวิตเสื้อชูชีพอุปกรณ์ดับเพลิงต่างๆนะคะและก็เครื่องมือสื่อสารให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะที่สำคัญค่ะประเมินสภาพอากาศในเส้นทางเดินเรือกันด้วยรวมทางให้ติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมไปถึงทางราชการที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นนะครับอาจจะอยู่เงียบๆอยู่แต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยานี้ไม่ค่อยพลาดนะครับ
จริงๆในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยมีการแจ้งเตือนเรื่องของพายุฤดูร้อนทั่วทั้งประเทศด้วยนะคะภาคใต้เนี่ยอาจจะน้อยว่าภาคอื่นสักนิดแต่ก็ต้องระมัดระวังเตรียมการกันไว้ค่ะ
ครับ ครับ